สวัสดีครับพี่น้อง นี่วันสงกรานต์วันแรกครับ ครับ สงกรานต์วันแรกครับพี่น้อง เราเดินชมนะครับ สงกรานต์วันแรกนะครับที่อำเภอกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับ <coughs> วันแรกครับ กำลังมาอยู่ครับ ลองฟังทางนะครับ ปั๊มนี้ขึ้นได้ปิดครับ แต่คนมาหลายๆกะเขาออกว่าไดให้เขาครับ นี่ก็จะเป็นขายของครับ แล้วเขามาเรื่อยๆครับพี่น้อง พี่พี่ พี่สาวครับหลังจากลงรถได้ครับผม ชมบรรยากาศครับ โอ้ ห้าเจ็ดสี่ จะเข้ากับเมื่อ พอดเป็นยังไงพอด อืม ใช่มันติละพอด โอ้ อาแป๊กปะแป๊ก อาแป๊กก็เองนั่งหน่อย แอบแอบ <laughs> พลังหน่อย โนโนะครับ ตอนนี้ โนโนะหิวเข่า หิวเข่ายังลูก นี่เราครับผม จัดเลย ครับ ข้าวหนึ่งนะครับ ชิมเมื่อครับ เริ่มเริ่มลายแล้วครับ มันจะถูกไหมติ้มเขา
สาม
โอ้รถยังนะ โอ้รถอะไรวะ มาเรื่อยๆครับ เออ
ให้จะมากาหนหาวะพอพอเอาโทรศัพท์มาพี่เลย
อะไรวะ โอ้เราปิ้งไปปิ้งไปปิ้งไป จัดจัดครับ
วันสุดท้ายจะไปเล่นกับป่าเทียนบ่
ฮะ
วันสุดท้ายจะไปเล่นกับป่าเทียนบ่
เออเออ
ป่าเทียนบอกว่าจังไหน
โอ้โห แล้วเขาสิเล่นบ่บุ นั่นบ้านนบเตียว
ไม่อยากเมื่อ ไม่อยากเมื่อ
ฮะ
ไม่อยาก
เนาะบ่อยากเมื่อ เตียว สาวจำหน่อยครับหลายครับ หนักนะเนาะ ครับ เฮ้ยหนึ่งสองสาม เฮ้ย หนึ่งสองสาม เอ้ย เอ้ย ดีก่อนดีก่อน เออ พอแล้ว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  จบ เหนียวเขา เขากินมาอยู่ โนดเอ้ยเขามานี่
อย่าไปมองกัน
มันอยู่ตรงนี้นี่
บอกอย่าไปมองบอก
นั่น บอกว่าอยู่ตรงนี้
บอกดื้อดื้อได้ย่านตกนะนะรถเหยียบเอาหัวแบะ เกิดว่าพันไหน
มาแล้วครับมาเรื่อยๆครับ
ไปมอศาสตร์อย่าไปมอมันจะ
ซัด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  ซัดกระบอกหอด ซัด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  เอาข้างหลัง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  ตอนนั้นเมื่อยมาแล้วมีโนเล่นผู้เดียวเลยนะ เอาเนาะเอาเนาะเอา จ้าม ครับ